น้องๆเด็กๆนะคะ ก็จะเป็นขบวนกลองยาวนำหน้าท่านรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็เดินรณรงค์ร่วมกันกับชาวจังหวัดนครภาคอีสานด้วยนะคะ
ซึ่งจะทำให้บรรยากาศในการเดินรณรงค์วันนี้มีสีสันและก็คึกคักยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐมีส่วนเกี่ยวข้องในการแสวงหาผลประโยชน์ หรือผู้แสดงในที่สาธารณะทั้งหลายครับ ขอให้ท่านไปขอมีบัตรประจำตัวผู้แสดงความสามารถในที่สาธารณะที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของเทศบาลที่ไปทำการแสดงด้วย ประจำตัวและต้องขออนุญาตต่ออบต.เทศบาลที่ไปทำการแสดงด้วย จนทะเบียนบ้านรูปถ่าย1 นิ้วไปด้วย เพราะหลังจากวันที่ 28 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป มีโทษทั้งจำและปรับพบเห็นคนขอทานและคนไร้ที่พึ่งโทรศัพท์แจ้ง13